ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนา ฉบับเม็ดเดียว และเลขธูปของอาจารย์แบงค์จัดให้
วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางลาวพัฒนา ฉบับเลขธูปงวดนี้ สองแปดเจ็ด จับวิน สองแปด สองเจ็ด และ แปดเจ็ด
แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ หก สาม ห้า จับวิน หก สาม หก ห้า และ สาม ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยอาจารย์แบงค์จัดให้
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ